ถ้าสมมุติว่า แต่ปัจจุบันพื้นที่ป่าของเรามันเหลือน้อยลง เผาป่าแม่นก่ออ่า ตะเมอ มันจะอยู่ต่ำป่าต่ำเขาต่ำดอย อ่างขางกลางดอย อ่าแม่นก่อทีนี้ประเทศไทยของเราเนี่ย มันเพิ่มขึ้นก่อ อ่าน้อยลง พื้นที่น้อยลงเนี่ยส่วนที่ติดกับทะเลอ่ะมันจะโดนน้ำทะเลเสมอนะสมัยปีไปร้อนน้อยแล้วประเดียว ประเทศไทยมีทีนี้ทำไมพี่ถึง ต้องมาอุ้มเรื่องแรงของเข้าไปในเขตป่า ทำให้พื้นที่ที่เก่าๆเพราะฉะนั้นมันจึงเกิดปัญหาเรื่องการบุกรุกพื้นที่กลางดอย อ่านั่นก็ทีนี้ ทำให้พื้นที่ป่ากลายเป็นป่าเสื่อมโทรม บางคนอาจจะไม่คิดถึงปัญหาทีนี้ทำไมพี่ถึง ต้องมาอู้เรื่องแหล่งท่องเที่ยว